สวัสดีครับ หลังจากที่ตอนก่อนหน้านี้นะครับ เราขึ้นไปบนภูทับเบิกนะครับ ตอนนี้เรากำลังขี่ลงจากภูทับเบิกแล้วก็ ลงมาเจอกับหมอกที่กำลังวิ่งผ่านบนถนนนะครับ เป็นภาพที่เราคิดถึงนะครับ หลังจากที่ไม่ได้เจอกับหมอกมาหลายเดือนนะครับ แต่ว่า หลังจากตรงนี้เราจะลงไปที่ ข้างล่างนะครับ แล้วก็ไปที่อำเภอด่านซ้าย เพื่อที่จะไปยัง นาแห้วนะครับ แล้วก็เพื่อที่จะเข้าไปที่จุดชมวิวที่ภูเก้าง้อมนะฮะ ไปครับ ไปกันเลยครับผม จากตรงนี้ก็เดินทางกันต่ออีกประมาณ 2 ชั่วโมงนะครับ ก็ จะถึงอำเภอด่านซ้ายนะครับ
จากนี่ไปนาแห้วกี่โล
ไกลเดียว
หรอเอ้ยแป๊บเดียวคนพื้นที่อะดิ
อ๋อขึ้นไปตรงนี้ที่เป็นไอ้นี่ป่ะภูเก้าง้อมป่ะ
ใช่ไหมไอ้ตรงที่เขามาถ่ายรูปตรงโค้งสวยๆอ่ะ
ใช่พี่เนี่ยโค้งตัวเอสอะโค้งใหญ่เขาทำใหม่
เออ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 
เนี่ยโคตรสวยเลย
นี่แหละ โอ้ยเดี๋ยวคนมาเที่ยวอีกเยอะ
หลังจากที่เราแวะทานกาแฟกันที่คาเฟ่อเมซอนปตท.ด่านซ้ายนะครับ เราก็มุ่งหน้าจากด่านซ้ายสู่อำเภอนาแห้วนะครับ ผ่านทางหลวงหมายเลข 2113 นะครับ จากตรงนี้ไป ที่เราจะไปที่จุดชมวิวภูเก้าง้อมนะครับ ก็ระยะทางประมาณ 17 กิโลเมตรนะครับ แล้วก็จะอยู่ที่ประมาณ 17 กิโลเมตร 550 เมตรนะครับ จะเป็นจุดที่เอารถไปจอดแล้วก็ถ่ายชมวิวกันตรงนั้นนะครับ ก็ เชื่อว่าต่อไปเนี่ยจุดนี้นี่จะดังมากๆนะครับ แต่ว่าตอนนี้นะครับเส้นทาง เมื่อก่อนเนี่ยก่อนหน้านี้เนี่ยได้ข่าวว่า เพิ่งจะทำเสร็จไม่นานนี้เองนะครับ ก็ทางที่มาเนี่ยค่อนข้างดีเลยนะครับ แต่ก็อยากให้ขับขี่กันด้วยความระมัดระวังนะครับ ยิ่งทางดีบางทีดูวิวเพลินครับ อาจจะแบบเข้าโค้งแล้วก็บานไปอะไรอย่างเงี้ยก็อันตรายอยู่เหมือนกันนะครับ นี่นะฮะทางสวยมากๆนะครับ อากาศดีหลังฝนตกนะครับ ดูทรงแล้วนะครับ พรุ่งนี้เช้าเราน่าจะได้ภาพของทะเลหมอกแน่ๆครับ ถ้าอากาศแบบนี้นะฮะ นี่นะครับ ถึงแล้วครับ โอ้ สวยมากๆเลยครับ
ถึงแล้วครับจุดที่ กำลังฮอตฮิตในโซเชียลมีเดียตอนนี้นะครับ มันใช่เลยนะฮะ ได้ครับ คำว่าก้าวง้อมมันคืออะไรอ่ะ
โค้งเนี่ยง้อมคือโค้งไง
ง้อมคือโค้ง
ครับผม
โค้งเลขเก้า
โค้งเก้ามาเก้าโค้ง
อ๋อ
โค้งอย่างนี้
ตอนแรกได้ยินเป็นก้าวง่อม เฮ้ยง่อม
เก้าโค้งแหละพูดภาษาแต่ภาษานี้ก็ง้อม
ง่อมถ้าในภาษาลาวหรือภาษาเหนือมันเป็น ง่อมคือไม่สบายอ่ะ
อ๋อไม่ใช่
งอมอะไรอย่างเงี้ย
อันนี้ง้อมคือหมายถึงโค้งเก้าโค้ง
ง้อม อ๋อ
เนี่ยมันคดเคี้ยวนี่ไง
ผมก็เป็นคนจังหวัดเลยแต่ผมไม่ได้ใช้คำศัพท์นี้
แล้วเสริมตรงไหนเนี่ยพี่
อันนี้มันเป็นภาษา ก็คือหมายถึงถ้า
ครับ
เสริมนี่ก็คือ มันจะเป็นที่นอนปิกนิกผ้าห่มผ้าเช็ดตัว
ครับ ได้
ถ้าเราจะนอนแบบนั้นเตียงก็ได้หรือเราจะปูพื้นก็ได้มันจะมีที่นอน
ก็ขยับสองเตียงออก
ให้
นะครับพรุ่งนี้ เราจะมาเปิด สาขาเซเว่นนะครับเปิดเซเว่นสาขานาแห้วนะครับ เปิดพรุ่งนี้วันแรก เกิดมาก็เพิ่งเคยมาเปิดเซเว่นตอนนี้อยู่นาแห้ว ก็เป็นอำเภอชายแดนอำเภอหนึ่งนะฮะก็เดี๋ยวจะตรงไปตรงที่เป็น เขาเรียกว่าอะไรอ่ะพรมแดนระหว่าง ราชอาณาจักรไทยกับสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวนะครับ นะฮะ นี่คือแลนด์มาร์คของเรา โอ้โหโอ้โหโอ้โห
นี่คือเส้นแบ่งเขตแดนระหว่างไทยกับลาว
ถูกต้อง
นี่คือสะพานที่ข้ามขึ้นไปแล้วเป็นฝั่งลาวนะ
นะฮะ ไหนสะพาน
ไม่ใช่
ไม่มี
นี่คือบันได
บันได
อันนี้ควายไทยเขาอยู่ฝั่งไทย อันนู้นน่ะหมาลาวสองตัวเอ้ยไม่ใช่หมาเว้ย แพะ
อืม
นี่นะ
ก็ Amazing Amazing
Amazing นะอยู่ใกล้ๆกันเองนะครับ ใช่
ก็เรียกว่าตรงนู้นตดแรงๆก็ได้กลิ่นอ่ะ สวัสดีเช้าวันที่3การเดินทางนะครับ ตอนนี้ พวกเรากำลังออกจาก อำเภอนาแห้วนะครับ ออกจากที่พักที่นาแห้วรีสอร์ทนะเดี๋ยวจะ กลับขึ้นไปที่ อะไรนะ ที่ภูเก้าง้อมนะครับ ว้าว นะครับอย่างที่เห็นนะครับ ทะเลหมอกภูเก้าง้อม อำเภอนาแห้วจังหวัดเลย